แก้ปัญหาโทรใน LINE แล้วเสียงไม่ชัด ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่เราโทรด้วยแอป LINE นะคะ โทรไปแล้วเนี่ยคุยกันไปแล้วเนี่ยเสียงมันไม่ชัด เสียงขาดขาดหายหายกระตุกกระตักหรือเสียงเบาเกินไป วิธีการแก้ไขปัญหานี้อันดับแรก ให้เราเข้าไปที่ LINE จากนั้นให้เรามาที่หน้าหลัก และให้เราไปที่ฟันเฟือง มุมบนขวามือ จากนั้นให้เราเลื่อนหาคำว่าโทร นี่นะคะ กดแตะเข้าไปที่คำว่าโทร และให้เราเลื่อนขึ้น ไปที่การตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทร และให้เรากดเปิดใช้งานการโทรแบบ Fuji เอช ดี ซึ่งเขาก็จะบอกนะคะว่าถ้าหากเราเปิดใช้งานการโทรแบบนี้ โทรด้วยเสียงของเราเนี่ยจะมีเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นให้เรากดเปิดค่ะ หลังจากที่เรากดเปิดนะคะ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่ว่าเสียงเวลาโทรไม่ชัด และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาโทรด้วย LINE แล้วเสียงไม่ชัด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ